ยิ้มง่ายเดี๋ยวน้ำเข้าปากนะ เตะขาเตะขาลูกเตะขา ขาปล่อยสบายนับหนึ่งถึงยี่สิบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไม่เห็นแล้วนะสิบ
อะไรใครจะดำน้ำ
แต้ม
อ่าดำดำน้ำเหรอ
ใช่
จะลงน้ำเหรอ
เจ้ามาดำน้ำเป็นน่ะ ตาหล่อ
ตลอดเลยเหรอ อ่ะเตะขาอีกรอบนึงเอ๊ะเตะขา
หนึ่ง
ขาตรงลูกเตะขาตรง
สอง สาม
นี่ชื่อน้องอะไร
น้องอะตอมค่ะ
อะตอม นี่อะตอม
อาเต้อยู่นี่ อาน้องข้าติค่ะ
พระอาทิตย์
พ่อที่ใส่เสื้อโชว์พุง
โชว์พุงด้วย
พ่อนี่ค่ะ
มีพุงด้วยเหรอพระอาทิตย์พระอาทิตย์มีพุงด้วยเหรอมีเหรอ
เก้าสิบสิบเอ็ด
พระอาทิตย์เตะขาพระอาทิตย์เตะขา
สอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้โหครบเร็วแดงนับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ต้องเท่าไหร่ละ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้าวพ่อลงมาเลยนะ เดินให้เต็มเท้านะห้ามล้มนะ แอมวิ่งตามพี่ให้ทันดิ
ไม่ได้แน่
เอาไม่ทันแล้ว
รอแบบด้วย
ไม่มีใครรอแตมเลย
โอเครอแบบด้วย
แต้มหนาวเหรอลูก
ไม่มีใครรอแตมเลย
ไม่เคยเดินในน้ำมาก่อนเลย
ไม่เคยเดินมาก่อนเมื่อวานเดินแล้วว่า
<laughs>
เดินเดินเดินวิ่งเลย แบบนี้
โอ้โหเมื่อกี้เกือบจะลื่นล้มแต่ดีนะที่หนูจับอันนี้ทันอ่ะ
ทำไมวิ่งวิ่งแล้วเป็นยังไงเราจับที่ ครับ จำไปแคตตึ้ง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 เตะเนี้ย เนี้ย เออเตะที่ลงแรง
เล่นอีกไหมคะ
น้ำถึงน้ำถึงจมูกแล้วเห็นไหมเป่าฟองได้เห็นไหมเดินเป่า
ไม่ต้องมัวหัวเราะสิ
เอออึ๊บตอมเป่า
Let me go Let me go
เออเป่าไปเลยเป่ายาวๆลูกน้ำไม่เข้าปากเป่าลงมาหันหน้ามาหากันเป่าฟองอึ๊บ เออไอ้มีเสียงบือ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 ด้วย อ่ะทิปเปล่า อะไรทิปดำน้ำเป็นนะเนี่ยแสดงว่า ไหนก้มก้มหน้าก้มหน้าเหมือนแตมเนี่ย ก้มหน้าดำน้ำเหมือนแตมเนี่ย
ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก หลับตาเอา อืม
ฮึบ ฮ่า ไม่กลัวเห
ไม่อยาก
<laughs>
รอไม่กลัว
ดำน้ำ
เอ้าเอามือวักน้ำล้างหน้าตัวเอง เอาเยอะๆฮึบ เยอะๆเออเยอะๆเออโอ้โหเยอะมากเลย
ไอ้กินน้ำกระเด็นใส่หัวนิดเดียวเลย
เหรอมามาดูดูดู แจมหายตัวมั้ย
แตมอมมะนาวไว้
โอ้มาแล้วหนึ่งสองสามฮึบมองใต้น้ำเลยห้ามหลับตานะมองด้วยนะเห็นเปล่าหนึ่งสองสามฮึบ อุ๊บอ่า
ไม่อยากดำน้ำอ่ะ
หายไปไหนมา หายไปไหนมา
ใครดูน้ำ
อื
<laughs>
ม
ทำไมเต็มขอบตาเป็นสีแดง
แว่นไงลูกเป็นแว่นไงคะ
สีแดงแว่นไงแว่นดักไงลูก
หนูไม่อยากดำ น้ำมึงไหนกิ๊บสิ
อย่าอ่ะอ่ะอ่ะรอรอ รอให้ทำใจได้
ไปไหนเอาตามไปมา นี่ไง นี่ไง นี่มา
เฮ้ยดูสิ
อะไร
ไม่หายใจเข้าไง หายใจเข้าเปล่า
รีบ
หยุดนะห้ามหยุดนะหยุดจมเลยนะเฮ้ย
กระโดด
ไม่จมได้ไงแล้ว เจ๊ เจ๊
ลุงเอ้ยจ้าเอ้ย
แตมทำไร
ตัวจ้า
ไหนแล้วจ้า
แตมจะกระโดดยังไงเรา
ไหนแล้ว
นี่
เออเจ๊ เจ๊
หนูลากระโดดนะมาเชหนู
เจ๊ เจ๊
มากระโดดนะหนูไปรักแม่แล้ว
ไง เออ
ก็กระโดดสิแม่ถ่ายรออยู่เนี่ย
เออ
โอ้โห
เดี๋ยว
กระโดดเดิน
กระโดดไม่ได้หรอกทำดีๆทำดีๆ
สี่ขาสี่
<laughs> อ่ะกระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้อ่ะอ่ะแม่ขอโทษแม่ขอโทษกระโดดได้กระโดดได้
ทำไมลูก ทำไมแต่ไม่ไร
แม่บอกกระโดดไม่ได้
อ๋อกระโดดได้กระโดดได้มามามาแต่มามาหาโอเคนะ พร้อมยังไปสิคุณแคนให้คุณแคนรับเปล่า เฮ้ย มา หนึ่ง สองสามฮึบ โอ้โห เอาหนึ่งสองครับอึ๊บมองได้ไหม หยิบมา โอ้โหได้ไหม ไหนเราได้อ่ะนี่แน่เก่งมาก เอ้าจ้องมา โอ้โห ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายด้วยโอ้โห
ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับครับ อย่าลืมกด subscribe